นี่มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าหลังจากที่อิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธแล้วก็โดนนะครับมากกว่า300ลูก ทำไมอิสราเอลนั้นจึงได้มีการออกมาพูดอย่างเต็มปากว่าการสกัดกั้นดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นนอกดินแดนของอิสราเอลนั่นคือที่ไปที่มานะครับสำหรับ เรื่องราวที่เรามาพูดกันครับในวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอล กับอิหร่าน ต่อกรณีที่อิหร่านนั้นได้ทำการยิงขีปนาวุธ แล้วก็โดนนะฮะมากกว่า300ลูกครับก็เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่แล้วมันก็เป็นการโจมตีตรงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลายทศวรรษที่ผ่านมา ก็เป็นผลพวงมาจากว่าอดีตที่ผ่านมานั้นนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่กลุ่มนักรบตัวแทนซึ่งถูกกล่าวหาว่าอิหร่านนั้นคอยหนุนหลัง ทำการโจมตีอิสราเอล เช่นกลุ่มฮูตี กลุ่มฮิซบัลเลาะห์หรือแม้แต่กองกำลังต่างๆที่อาศัยอยู่ในอิรักเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าวันเสาร์ที่ผ่านมามันกลับ กลายเป็นเรื่องที่ช็อกโลกครับอิหร่าน ได้ทำการยิงขีปนาวุธแล้วก็โดนพุ่งตรงไปยังประเทศอิสราเอล300กว่าลูกครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ สูงมาก ตัวเลขนี้ครับอิหร่านบอกว่าต้องการจะมาล้างเดือดกับกรณีที่อิสราเอลนะครับมีการส่งเครื่องบินรบแบบ F-35I ติดตั้งขีปนาวุธ6ลูกครับเข้าไปทำการบอมสถานกงสุล เราจะเรียกว่าอัตราการล้างแค้น6ต่อ300อิสราเอลต้องการจะสื่อว่า6เม็ดลงเป้า 100% แต่ว่าในขณะเดียวกันอิสราเอลก็ต้องการจะสื่อว่า มา300ลงเป้าไม่น่าจะเกิน6ลูกแล้วก็เป็นอัตราที่ เล็ดลอดออกมาเนี่ยถือว่าน้อยมาก 99% นะครับถูกสกัดกั้นได้ทั้งหมด ทีนี้ตัวเลข 99% ดังกล่าวนั้นก็จะเรียกได้ว่ามันถูกสกัดกั้นก่อน ที่โดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธเหล่านี้นะฮะ มันจะพุ่งตรงมายังอิสราเอลสินะฮะ การกระทำแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชมมันก็ต้องอาศัย การไปสกัดกั้น บนดินแดนของเพื่อนบ้าน หากจะดูกันให้ดีแล้วครับพิจารณาจากแผนที่เนี่ยนะครับ อิหร่านได้ทำการยิงขีปนาวุธออกมาจากแผ่นดินของพวกเขาทุกทิศทุกทาง ตั้งแต่ทางตอนเหนือ จรดทางตอนใต้ ก็มีการยิงขีปนาวุธเข้ามา ผสมโรงกับกลุ่มฮูตีนะครับก็อาศัยการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล เข้าโจมตีอิสราเอล ทีนี้เมื่อมีการยิงออกมาแล้วครับ สาเหตุอะไรครับที่อิสราเอลนั้นมีการพูดอย่างเต็มปากว่า ไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธนะครับมันถูกสกัดกั้นก่อนที่มันจะพุ่งตรงไปยังประเทศอิสราเอล ซึ่งคำจำกัดความตรงนี้ก็หมายความว่า ขีปนาวุธนั้นมันถูกสอยร่วงบนประเทศเพื่อนบ้าน ทิศทางของมันเนี่ยก็คงจะต้องผ่านประเทศอะไรบ้างครับอิรัก 1 2 ผ่านซาอุดิอาระเบีย 3 ผ่านจอร์แดน เมื่อขีปนาวุธแล้วก็โดรนเหล่านี้นะครับมันมีการผ่าน เส้นทางของประเทศเพื่อนบ้านครับสิ่งที่ทั้ง3ประเทศนี้พวกเขากำลังกระทำอะไรอยู่รู้ไหมครับท่านผู้ชม 1 ก็คือบางประเทศมีการให้น่านฟ้า กองกำลังพันธมิตรของสหรัฐ 2 ครับให้น่านฟ้าของอิสราเอลส่งเครื่องบินขับไล่เข้ามาสอยบนน่านฟ้าของตนเองแต่ที่ดูแล้วออกหน้าออกตาที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะก็คือซาอุดิอาระเบียครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาบอกว่า เขาทำการสอยเลยครับ คือมันมีโดรนบางลำเนี่ยที่เขาต้องสงสัยว่าก็ไม่รู้ว่าจะยิงมาใส่อิสราเอลหรือเปล่าหรือว่า จะยิงมาใส่แผ่นดินของเขาหรือเปล่า เขาก็เลยมีความจำเป็นนะครับจะต้องทำการสกัดขัดขวาง ก็เลยต้องมีการใช้พวกระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะฮะทำการสอยโดรนของอิหร่านร่วง แต่ว่าการสอยดังกล่าวก็ไม่ได้หมายความว่าเขาสอยทั้งหมดคือสอยเฉพาะที่มันมีจุดเสี่ยงแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องสอยพวกเขาก็สอย ทีนี้การสอยแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้สื่ออิสราเอลเลยมีการนำข่าวประเภทนี้ครับมาขยายความเหมือนประหนึ่งว่ายิงนกนัดเดียวครับได้ถึง2ตัว ในข้อแรกก็คือว่าต้องการจะส่งตรงไปยังซาอุดิอาระเบียในแง่ของดาบสองคมนะครับ ในกรณีที่คุณนั้น สอยโดรนของอิหร่านอิหร่านอาจจะสร้างความไม่พอใจนะฮะนี่ก็ประเด็นหนึ่งในประเด็นที่2ก็คือว่าซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนั้นซึ่งถือว่า ในระยะหลังมานี้ครับมีการมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันก็เรียกได้ว่าเจ้าที่ระดับสูงของอิหร่านกับ ซาอุดิอาระเบียครับก็มีการเข้ามาจับมือกัน โดยมีจีนนั้นเป็นคนกลางในการเข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วก็บทบาทของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นอย่างมากในช่วงที่อิสราเอลนะครับมีการเข้าไปบอมพื้นที่ของฉนวนกาซา จนทำให้ในช่วงเวลานั้นครับซาอุดิอาระเบียก็ได้มีการออกมาประณาม อิสราเอลนะครับว่ากระทำเกินเหตุเกินไป ต่อชาวปาเลสไตน์จนกระทั่งเหตุการณ์ที่อิหร่านเนี่ยนะครับทำการยิงขีปนาวุธเข้าใส่ดูแล้วว่าท่าทีดังกล่าวก็ถือว่าเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปซึ่งมันก็มีบุคคลระดับสูงของซาอุดิอาระเบียนะครับก็ได้มีการมาเปิดเผย สาเหตุนะครับว่าทำไมเนี่ยเขาจึงต้องมีการสกัดกั้นเรื่องของโดรนนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวตนนะครับว่าบุคคลระดับสูงคนนี้นะครับเป็นใคร เพียงแต่เขากล่าวว่าเขาสกัดกั้นก็เพราะว่ามันน่าสงสัย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับก็มีแหล่งข่าวที่มาจากซาอุดิอาระเบียที่กำลังไปกล่าวหาอิหร่านว่า ต้นตอสำคัญนะครับที่ทำให้อิสราเอลกับฮามาสเนี่ยมันต้องรบกัน มันก็เป็นผลพวงมาจากนี่นะฮะอิหร่านนี่แหละเป็นคนสั่งการ เหมือนต้องการจะโทษว่าอิหร่านนั้นคือต้นเหตุครับ แล้วก็อิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่มาสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเหล่านี้นะครับ บนดินแดนต่างๆ นอกเหนือจากซาอุดิอาระเบียแล้วยังไม่พอครับท่านผู้ชม จอร์แดนอีกฮะ จอร์แดนเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ให้น่านฟ้าอิสราเอลนะครับในการส่งเครื่องบินแบบ F-35I เข้ามาทำการสอย โดรน หรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อนนะฮะ เอาซะร่วงบนท้องฟ้าของตนเองเลยครับ แต่ว่าการสอยดังกล่าวนั้นเรียกได้ว่า มันมีการเตรียมการวางแผนมานานแล้วครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มันโล่งฟ้าง เขาก็บอกว่าหากว่าคุณจะสอย มาสอยได้ครับบริเวณตรงนี้ เพราะเวลาสอยไปแล้วนะครับ มันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์ จนทำให้ซากโดรนหรือแม้แต่ซากขีปนาวุธเนี่ยนะฮะมันตกเข้าใส่บ้านเรือนของประชาชน เพราะฉะนั้น จอร์แดนนั้นก็เลยมีการกันพื้นที่เป็นพื้นที่ความปลอดภัยนะครับที่ให้กองทัพอากาศอิสราเอลเข้ามาทำการสอยได้ ส่วนพวกขีปนาวุธทิ้งตัวนะฮะพวกเขาก็จะสอยในระยะปานกลาง ซึ่งระยะนี้ฮะแน่นอนแหละมันคงจะไม่อยู่ในขอบเขตน่านฟ้าของอิสราเอล แต่มันจะไปอยู่ในน่านฟ้าของอิรัก อยู่ในน่านฟ้าของซาอุดิอาระเบียนะฮะหรือแม้แต่จอร์แดน ขีปนาวุธประเภททิ้งตัวเหล่านี้นะฮะมันจะต้องยิงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสูงมากเลยครับ แล้วขีปนาวุธที่ทำการสอยแบบนี้ได้ ก็จะเป็นขีปนาวุธประเภทระดับสูงนะครับ เช่นพวก Arrow 2 หรือว่า Arrow 3 แต่ว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยยิงนะฮะ อเมริกาเนี่ยช่วยสกัด อเมริกาก็จะทำการยิงขีปนาวุธประเภท Standard Missile 3 นะครับ Standard Missile 6 จากเรือพิฆาตเนี่ยนะครับที่มีการมาจอดลอยลำทะเลอาหรับมันก็สามารถทำการยิงขึ้นสูงนะครับไปสกัดกั้น บนชั้นบรรยากาศ นี่มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าหลังจากที่อิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธ แล้วก็โดนนะครับมากกว่า 300 ลูก ทำไมอิสราเอลนั้นจึงได้มีการออกมาพูดอย่างเต็มปากว่า การสกัดกั้นดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นนอกดินแดนของอิสราเอลนั่นคือที่ไปที่มานะครับสำหรับ เรื่องราวที่เรามาพูดกันครับในวันนี้